สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้แอดมินก็มีมุมมองของชาวต่างชาติมาฝากเพื่อนๆอีกแล้วครับ โดยประเด็นที่น่าสนใจในวันนี้นะครับ ก็สืบเนื่องมาจากชาวเวียดนาม เขาได้ทำคลิปวิดีโอรีวิวปั๊มน้ำมันของประเทศไทยนะครับ โดยในคลิปวิดีโอนะครับก็เป็นเกี่ยวกับปตท ซึ่งก็เป็นปั๊มน้ำมันพื้นฐานที่คนไทยของพวกเราใช้งานเป็นประจำอยู่แล้วนะครับ ซึ่งก็เป็นปั๊มที่มีความสะอาดกว้างขวาง และมีร้านสะดวกซื้อ ร้านกาแฟอเมซอนและร้านอาหารสำหรับอำนวยความสะดวกให้กับนักเดินทาง จากคลิปวิดีโอดังกล่าวนะครับ ก็ทำให้เป็นที่สนใจของชาวเวียดนามบางกลุ่มครับ โดยคอมเมนต์ของชาวเวียดนามคนที่หนึ่งกันเลยนะครับ เขาก็ได้แสดงคอมเมนต์ต่อประเด็นข้างต้นนี้ไว้ว่า ปั๊มน้ำมันในต่างจังหวัดของประเทศไทยนั้น โปร่ง โล่ง สะอาด ขอบคุณที่แชร์คลิปครับ เยี่ยม มุมมองต่อมาครับ รีวิวปั๊มน้ำมันของประเทศไทยนั้นดีมาก ปั๊มน้ำมันมันใหญ่กว่าเวียดนามหลายเท่า ขอบคุณที่แบ่งปันครับ คอมเมนต์ของชาวเวียดนามคนต่อมากันเลยนะครับ ปั๊มน้ำมันในต่างจังหวัดของประเทศไทยนั้นมันสวยงามมาก ขอบคุณสำหรับการแบ่งปันทัศนียภาพที่สวยงามของประเทศไทย ชาวเวียดนามคนต่อมากันเลยนะครับ เป็นวิดีโอการแบ่งปันทิวทัศน์ในต่างจังหวัดของประเทศไทยนั้นสวยงามจริงๆ ปั๊มน้ำมันนั้นก็ใหญ่มาก มุมมองคนต่อมาครับ ปั๊มน้ำมันนั้นมันใหญ่เกินไป มีร้านอาหารและร้านสะดวกซื้อให้แขกได้แวะพัก รายล้อมด้วยทิวทัศน์ที่กว้างขวาง เย็นสบาย เงียบสงบ ขอบคุณที่แบ่งปัน คอมเมนต์ต่อมากันเลยนะครับ เขาก็ได้สงสัยต่อคลิปวิดีโอนี้ไว้ว่า ไม่รู้ว่าในเมืองไทยที่อื่นๆ จะสวยสงบเหมือนในวิดีโอของคุณหรือเปล่า ยอมรับว่าสวยจริงๆ มุมมองคนต่อมาครับ ปั๊มน้ำมันในต่างจังหวัดของประเทศไทยนั้นมันกว้างขวางมาก ข้างร้านมีหินงอกหินย้อยสวยงามจริงๆ คอมเมนต์ต่อมากันเลยนะครับ ปั๊มน้ำมันใหญ่มาก ยอมรับเลย ทิวทัศน์ก็สวย ชาวเวียดนามคนต่อมาครับ เขาก็ยังคงชื่นชมต่อประเทศไทยเหมือนเดิมนะครับ ปั๊มน้ำมันในต่างจังหวัดของประเทศไทยนั้นดูดีสุดๆ คอมเมนต์ต่อมาครับ ในชนบทของเวียดนามก็มีปั๊มน้ำมันขนาดใหญ่มากมายและสวยงาม ไม่รู้ว่าเพื่อนคนนี้ไปเที่ยวเวียดนามหมดแล้วหรือเปล่า มุมมองต่อมาครับ ปั๊มน้ำมันในต่างจังหวัดของประเทศไทยนั้นสวยงามมาก ชาวเวียดนามคนต่อมากันเลยนะครับ เขาก็ได้ตัดพ้อไว้ว่า ฉันไม่เคยไปเมืองไทยมาก่อนเศร้า มุมมองต่อมาครับ ปั๊มน้ำมันในต่างจังหวัดของเมืองไทยนั้นสวยจริงค่ะ สวยมาก คอมเมนต์ของชาวเวียดนามคนต่อมากันเลยนะครับ เขาก็ได้เปรียบเทียบใส่กับประเทศของเขาไว้ว่า มันก็เหมือนกันกับประเทศเวียดนาม แต่พื้นที่มันค่อนข้างที่จะใหญ่กว่า คอมเมนต์ต่อมาครับ ปั๊มน้ำมันที่นั่นเรียกอีกอย่างว่าจุดแวะพักใช่หรือไม่ เต็มอิ่มกับอาหารและเครื่องดื่ม ชาวเวียดนามคนต่อมาเลยนะครับ ก็ยังคงชื่นชมประเทศไทยเหมือนเดิม ปั๊มน้ำมันในประเทศไทยนั้นใหญ่ สวย และพื้นที่กว้างขวาง ขอบคุณที่แบ่งปัน มุมมองต่อมาครับ ถนนในประเทศไทยนั้นก็สวยมาก ปั๊มน้ำมันก็ใหญ่มาก มุมมองต่อมากันเลยนะครับ เขาก็ยังคงชื่นชมกับความสวยงามของปั๊มน้ำมันในประเทศไทยเหมือนเดิมนะครับ ปั๊มน้ำมันในต่างจังหวัดของประเทศไทยนั้นมีทิวทัศน์สวยงามมาก ที่นั่งไม้ลำธารเทียม น่าทึ่งมาก ดูเหมือนภาพวาดเลย คอมเมนต์ของชาวเวียดนามคนต่อมากันเลยนะครับ วิวจากปั๊มน้ำมันระหว่างทางไปภาคกลางของประเทศไทยนั้นสวยงาม และเป็นประเทศที่พัฒนาและทันสมัยมาก ดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทั่วโลก มุมมองต่อมาครับ ภูมิทัศน์สีเขียวสวยงามและสะอาดมาก มุมมองต่อมากันเลยนะครับ ซึ่งก็เป็นคอมเมนต์ของชาวเวียดนามคนสุดท้ายที่ได้คอมเมนต์สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ชีวิตของคนไทยนั้นก็เรียบง่ายเหมือนกับคนเวียดนาม ครับ และนี่ก็คือมุมมองและความคิดเห็นของชาวเวียดนาม คอมเมนต์เหล่านี้เป็นเพียงคอมเมนต์ของคนบางกลุ่มเท่านั้นนะครับ รับชมเพื่อความบันเทิง แล้วพบกันในคลิปต่อไป สวัสดีครับ